สวัสดีครับ วันนี้ครูอมรสอนสร้างตัวตนสอนสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ในโลก TikTok นะครับ จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวครูอมรสอนสร้างรายได้ วันนี้นะครับเราจะมา ดูเทคนิคการไลฟ์สดนะครับ เริ่มต้นหัวข้อนะครับ อันดับแรกนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านสู่ ครอบครัวครูอมรสอนสร้างรายได้ฉบับเร่งด่วน คิดใหม่ทำใหม่ใส่ใจทุกคนครับ นี่คือหัวข้อของครูอมรนะครับ ก่อนจะเริ่มไลฟ์สดใครเคยเป็นอาการแบบนี้เหมือนครูอมรไหมครับ รู้สึกตื่นเต้นเหงื่อแตกทำอะไรไม่ถูกเลยโอ้โหไม่รู้อะไรมันวุ่นวายไปหมดนะครับท้องไส้มันปั่นป่วนตกใจ โอ้ยไม่รู้จะกดปุ่มไหนบ้าง มีความรู้สึกว่ากังวลไปหมด มันกดดันสุดเลยมีใครเป็นไหมครับมีใครเป็นเหมือนครูอมรไหมครับ นี่คืออาการเริ่มต้นของคนที่เริ่มไลฟ์สดนะมันกล้าๆกลัวๆอยากจะร้องไห้ เหมือนอาการที่ครั้งแรกในชีวิต ไม่เป็นไรครับ วันนี้ครูอมรมีวิธีแก้นะครับ เราหายใจเข้าลึกๆนะครับ ก่อนที่จะเริ่มไลฟ์สดนะครับทำจิตใจให้เป็นสมาธินะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกคนเป็นเหมือนกันหมด มีจุดเริ่มต้นเหมือนกันหมด อันดับแรกนะครับ เราก็ใจเย็นๆพอตั้งสติได้แล้วนะครับ เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมใจให้พร้อมนะครับ อันดับแรกนะครับคือหัวข้อที่เราจะ แนะนำตัวเองนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงของเราก็ชื่อเล่นนะครับ แล้วก็บอกเป้าหมายว่าเราเข้ามาทำอะไรใน TikTok นะครับเนี่ยคือสิ่งที่เราจะพูดอันดับแรก และก็ที่เราจะพูดต่อไปก็คือ พูดในหัวข้อที่เป็นตัวของตัวเราเองให้มากที่สุดนะครับ มันจะได้ลื่นไหลนะครับ ตอนนี้เข้ามาเข้าเรื่องนะครับ ไปที่ TikTok นะครับ กดไปที่โปรไฟล์ของเราเอง หาปุ่มไลฟ์สดนะครับ หาปุ่มไลฟ์สด มันจะเขียนคำว่าไลฟ์พอเข้าไปนะครับ กดคำว่าไลฟ์มันจะมีหัวข้อต่างๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่มุมซ้ายบนนะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มหัวข้อและพิมพ์ตรงคำว่า เพิ่มชื่อนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าไลฟ์วันแรกนะครับ พอพิมพ์เข้าไปเสร็จแล้วแล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่การตั้งค่า ไปที่คำว่าข้อมูลเบื้องต้นนะครับ กดคำว่ายินดีต้อนรับ นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์วันแรก ฝากสนับสนุนอะไรแล้วแต่ที่เราจะคิดไปให้เป็นสิ่งที่มันดึงดูดนะครับ ต่อไปก็เริ่มกดปุ่มไลค์นะครับ พอกดปุ่มไลค์เขาก็จะนับถอยหลัง 3 2 1 นะครับ เราก็เริ่มพูดแนะนำตัวเองเหมือนที่ครูบอกไปแล้วนะครับ ไลฟ์ให้มันเป็นตัวของตัวเองใหม่ๆ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะทุกคนที่เข้ามาดูให้กำลังใจเราแล้วก็เป็นครูของเราไลฟ์ไปให้ได้ประมาณ 45 นาทีอย่างต่ำนะครับ แล้วก่อนจะลงไลฟ์นะครับ ก็ขอบคุณ TikTok ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็กดปุ่มที่มุมขวาด้านบนนะครับ เป็นปุ่มปิดนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็รอการประมวล